สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะในช่อง 5 Minutes Plastic Surgery มารู้เรื่องศัลยกรรมกันใน 5 นาทีค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 5 แล้วนะคะสำหรับการรีวิวโรงพยาบาลศัลยกรรมพลาสติกในประเทศเกาหลีนะคะ ซึ่งข้อดีของการรีวิวโรงพยาบาลเหล่านี้นะคะ จะช่วยทำให้ทุกท่านเนี่ยประหยัดเวลาในการหาข้อมูล และช่วยประกอบการตัดสินใจในการเลือกโรงพยาบาลศัลยกรรมพลาสติกในประเทศเกาหลีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวโรงพยาบาลชื่อดังอย่างโรงพยาบาลbanobagiกันนะคะ ว่าในส่วนของโรงพยาบาลและแพทย์เนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
เรามาเริ่มในส่วนของแนะนำโรงพยาบาลbanobagiก่อนเลยนะคะ โดยปรัชญาการดูแลความงามของbanobagiคือความละเอียดอ่อนค่ะ ทางโรงพยาบาลเนี่ยนะคะเคารพการตัดสินใจของคนไข้และคำนึงถึงพื้นฐานทางการแพทย์นะคะ มากกว่าการแนะนำการผ่าตัดที่มากเกินความจำเป็นเพื่อผลประโยชน์ของโรงพยาบาลค่ะ โดยโรงพยาบาลศัลยกรรมbanobagiเนี่ยนะคะ ดูแลด้วยระบบทีมแพทย์แบบ1ต่อ1ค่ะ คือศัลยแพทย์ผู้ผ่าตัดเนี่ยนะคะ ดูแลให้คำปรึกษาตั้งแต่ก่อนผ่าตัด รวมไปถึงการ check up หลังผ่าตัดนะคะ มีการเปิดเผยชื่อศัลยแพทย์ผู้ผ่าตัด รวมถึงวิสัญญีแพทย์ แล้วก็ผู้ช่วยต่างๆ ตรงหน้าห้องผ่าตัดนะคะ ซึ่งbanobagiนะคะ เขาได้บอกว่าเราบรรลุผลสำเร็จเรื่องความเชื่อมั่นในความสุจริตค่ะ โดยโรงพยาบาลจะแนะนำการศัลยกรรมเฉพาะจุดที่จำเป็นสำหรับคนไข้นะคะ เริ่มจากปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญ คือถ่ายรูปตรวจสุขภาพและก็กรอกชาร์ตข้อมูลนะคะ จากนั้นจะปรึกษากับคุณหมอค่ะ โดยรับคำปรึกษาอย่างละเอียดกับศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้าน เพื่อคำวินิจฉัยที่ชัดเจนค่ะ ระบบการตรวจร่างกาย โดยอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยนะคะ ตรวจโรคประจำตัวต่างๆ ผ่านการตรวจร่างกายที่เป็นระบบค่ะ และถึงไปในส่วนของการผ่าตัด และการดูแลหลังการผ่าตัดเพื่อการพักฟื้นที่ไวค่ะ ในส่วนของความปลอดภัยนะคะ โรงพยาบาลbanobagiคำนึงถึงความปลอดภัยทุกๆการผ่าตัดค่ะ โดยการลงทุนติดตั้งอุปกรณ์เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆนะคะ รวมทั้งวิสัญญีแพทย์และผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ประจำการอยู่ตลอดเวลาค่ะ มีการเตรียมความพร้อมด้าน Emergency System นะคะ ด้วยเครื่องมือปฐมพยาบาล CPR ที่ทันสมัย ด้านความปลอดภัย 2 ชั้นนะคะ ระหว่างที่ทำการผ่าตัด โดยมีเครื่องสำรองไฟฟ้าและเครื่องปั่นกระแสไฟฟ้าขนาดใหญ่ ที่ใช้ในกรณีฉุกเฉินค่ะ ระบบ Monitoring นะคะ ตรวจวัดข้อมูลเพื่อเฝ้าระวังอาการผิดปกติของคนไข้ระหว่างการผ่าตัดและหลังผ่าตัดค่ะ เป็นระบบการตรวจเช็คอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ ระดับความอิ่มตัวของออกซิเจน และก็คาร์บอนไดออกไซด์ในกระแสเลือด ตรวจวัดความดันโลหิต อุณหภูมิร่างกายเพื่อเช็คอาการโดยรวมของคนไข้อย่างต่อเนื่องค่ะ โดยในส่วนของศัลยแพทย์เนี่ยนะคะ เป็นศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางจากมหาวิทยาลัยโซลค่ะ และทางโรงพยาบาลนะคะยังได้บอกอีกด้วยค่ะว่าเป็นการศัลยกรรมที่คุณแม่แนะนำให้กับลูกสาวค่ะ เพราะคนไข้ที่เคยศัลยกรรมไปกับทางโรงพยาบาลบาโนบากิเมื่อ 21 ปีก่อนนะคะ ก็พาลูกสาวของเขาเนี่ยมาศัลยกรรม เพราะว่าเชื่อใจไว้วางใจ และโรงพยาบาลดูแลเหมือนคนในครอบครัว จนสามารถแนะนำให้คนรู้จักหรือคนในครอบครัวมาทำศัลยกรรมที่นี่ค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะ เราจะมาดูความเป็นมาและก็ผลงานสร้างชื่อของโรงพยาบาลบาโนบากิกันค่ะ โดยเราจะพูดถึงประวัติและก็ผลงานต่างๆ โดยย่อนิดนึงนะคะ อาจจะไม่ได้พูดถึงทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะได้ไปในส่วนต่อไปค่ะ โรงพยาบาลบาโนบากินะคะ ก่อตั้งเมื่อปี 2000 ค่ะ ปัจจุบันก็ 22 ปีแล้วนะคะ โดยชื่อโรงพยาบาลศัลยกรรมเย ก่อนจะเปลี่ยนชื่อเป็นบาโนบากิในปี 2007 ค่ะ ก่อตั้งแผนกดูแลลูกค้าต่างประเทศ และก็ขึ้นทะเบียนเป็นสถานพยาบาลที่ดูแลคนไข้ต่างชาติในปี 2009 นะคะ ได้รับเลือกให้เป็นโรงพยาบาลประจำรายการ Let Me In Season 2 3 4 และ 5 ค่ะ มีห้องวิจัยสเต็มเซลล์ประจำโรงพยาบาลในปี 2014 นะคะ รวมทั้งได้รับรางวัลเยอะมากๆในปีเดียวกันด้วย ยกตัวอย่างรางวัลที่ได้รับนะคะ รางวัลสถานพยาบาลที่มีการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการแลกเปลี่ยนความรู้ทางวิชาการเกาหลีจีนนะคะ ได้รับรางวัลสถานพยาบาลยอดเยี่ยมสำหรับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเขตกังนัมค่ะ ได้รับรางวัล Asia Medical Service Awards รวมถึงได้รับรางวัลเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมหลักอย่างเป็นทางการจาก Korea Modern Association นะคะ รางวัล Green Environmental Culture Award และได้รับรางวัลเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมประจำรายการ Change Life ของประเทศเวียดนาม และรายการ Let Me in Thailand อีกด้วยค่ะ ในปี 2019 นะคะ ได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานพยาบาลที่ให้ความร่วมมือในการดูแลคนไข้ต่างชาติ และเป็นสถานพยาบาลที่ให้ความร่วมมือในการให้ความรู้แก่นักศึกษาแพทย์มหาวิทยาลัยโซลค่ะ ในส่วนของแพทย์โรงพยาบาลบาโนบากินะคะ มีเยอะมากเลยค่ะ โดยแบ่งเป็น 4 แผนกนะคะ ได้แก่แผนกศัลยกรรม วิสัญญี แพทย์แผนกปลูกผม และแพทย์แผนกความงามค่ะ ส่วนต่อไปเรามาดูในส่วนของด้านความรู้ทางวิชาการกันบ้างนะคะ ทีมแพทย์ของโรงพยาบาลบาโนบากิเนี่ยมีการค้นคว้าและพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานสัมมนาทางวิชาการซิลิโคนโมติวาที่โตเกียวนะคะ เปิดตัวศูนย์ให้คำปรึกษาในประเทศไทย และขออนุญาตพูดยกตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะ เพราะอันที่จริงแล้วยังมีอีกเยอะมากค่ะ โดยงานด้านวิชาการต่างๆของโรงพยาบาลบาโนบากิเนี่ยมีทั้งในเกาหลีและก็ต่างประเทศทั่วโลกค่ะ มาดูสไลด์ต่อไปนะคะ สไลด์นี้เป็นรีวิวก่อนและก็หลังทำศัลยกรรมพลาสติกของโรงพยาบาลบาโนบากินะคะ ซึ่งรูปตัวอย่างเหล่านี้สามารถดูได้จากในเว็บไซต์ของโรงพยาบาลได้เลยนะคะ เผื่อใครจะดูเพื่อประกอบการตัดสินใจก่อนทำศัลยกรรมพลาสติกค่ะ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะที่ banobagi.com ค่ะ และมาดูในส่วนสุดท้ายกันนะคะสำหรับท่านที่จะเดินทางไปโรงพยาบาลนะคะ เส้นทางการเดินทางนั้นง่ายมากๆเลยค่ะ สามารถเดินทางได้ทั้งรถประจำทางนะคะ รถบัสสนามบิน แล้วก็รถบัสสายตรงค่ะ ในส่วนของรถไฟใต้ดินนะคะ ถ้าลงสาย2เนี่ยมาลงที่สถานียอกซัมนะคะ ทางออกที่ 6 เดินตรงมาประมาณ 100 เมตรค่ะ แต่ถ้ามาสาย 9 นะคะ สถานีออนจูค่ะ ทางออกที่ 7 นะคะ เดินตรงมาประมาณ 400 เมตร ก็ถึงโรงพยาบาลเลยค่ะ
ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะคะ เป็นข้อมูลณปัจจุบันนี้เท่านั้น หากมีการเปลี่ยนแปลงยังไงเนี่ยจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกทีค่ะ และต้องขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆ จากโรงพยาบาลบาโนบากิ และโอปามีคอมมูนิตี้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาจนถึงตรงนี้นะคะ ส่วนใครที่มีคำถามสามารถถามคำถามไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่นุชกลับมาตอบให้ค่ะ คลิปหน้ามีรีวิวโรงพยาบาลศัลยกรรมพลาสติกที่ได้มาตรฐานในประเทศเกาหลีอีกนะคะ สามารถติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ